สิบเอ็ด ข้อหลักการอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไต ที่ต้องเรียนรู้ เรามาดูกันว่าใน สิบเอ็ด ข้อที่พี่เจี๊ยบจะนำมาเสนอในวันนี้มีอะไรบ้าง
ผู้ป่วยไตเสื่อมตระหนักกันดีอยู่แล้วค่ะว่าต้องควบคุมอาหารถูกไหมคะ ฉะนั้นเวลาที่เราควบคุมอาหารทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้ว ว่าเออต้องคุมอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่าคุณหมอและพยาบาลและนักโภชนาการที่โรงพยาบาลก็แนะนำมาอยู่แล้ว แต่วันนี้พี่เจี๊ยบนำ สิบเอ็ด หลักการมาฝาก แต่ก่อนอื่นนะคะ ผู้ป่วยโรคไตควรใช้หลักการอาหารบำบัดให้เหมาะสมด้วย โดยแต่ละมื้อควรหลากหลาย แต่ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่จะทำให้เกิดภาวะของการสะสมของเสียในร่างกาย เพราะว่านั่นแหละจะทำให้ไตของเราเสื่อมเร็วขึ้นนั่นเอง และ สิบเอ็ด หลักการนั้นมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ หนึ่ง ก็คืออาหารผู้ป่วยทั้ง สาม มื้อควรประกอบไปด้วยสารอาหารให้ครบ ห้า หมู่เลยค่ะ ได้แก่ข้าวแป้ง เนื้อสัตว์ผักผลไม้น้ำมัน และต้องได้รับพลังงานอย่างเพียงพอนะคะ สอง ก็คือปรับพฤติกรรมการบริโภคอาหารให้เหมาะสมเพื่อควบคุมโรคแทรกซ้อนที่มีผลกระทบต่อไตได้แก่การลดหวาน ลดเค็ม ลดมันนั่นเองค่ะ สาม ก็คือในเรื่องของโปรตีน เราจะต้องจำกัดโปรตีนในแต่ละท่าน ผู้ป่วยแต่ละท่านจะต้องมาคำนวณ โปรตีนในแต่ละวันว่าเราจะรับประทานกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ สี่ เรื่องของคาร์โบไฮเดรต การแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของคาร์โบไฮเดรตนั้นพี่เจี๊ยบแนะนำว่าเราควรใช้แป้งที่ปลอดโปรตีน เช่นวุ้นเส้น เส้นเซี่ยงไฮ้นำมาแทนใน ในแทนข้าวอะนะคะ บางครั้งเราทานข้าวมากเกินไป ซึ่งข้าวมันก็เป็นข้าวที่ให้พลังงาน นั้นกัน โอกาสที่จะมีผลในเรื่องของการสะสมของเสียในร่างกายก็มีสูง เราก็ควรจะสลับสลับกับแป้งที่ปลอดโปรตีนไปบ้างนะคะ ห้า ไขมัน ไขมันเนี่ยแนะนำน้ำมันชนิดที่เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ซึ่งก็มีเยอะแยะเลย เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ แทนน้ำมันที่ที่ น้ำมันหมูหรือน้ำมันอื่นๆนะคะหก โซเดียม แนะนำควรจำกัดปริมาณโซเดียมก็คือประมาณ สองถึงสาม กรัมต่อวัน โดยการลดปริมาณซีอิ๊วลงให้เหลือเพียงแค่ สาม ช้อนชาเท่านั้นนะคะต่อวัน เจ็ด โพแทสเซียม ซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยผู้ป่วยโรคไตตระหนักอยู่แล้วนะคะ การที่จะทานผักทานผลไม้ก็จะมีข้อจำกัดอยู่แล้วว่าทานผักได้เท่าไหร่ ทานผลไม้ได้เท่าไหร่ และผักก่อนที่จะรับไปทานก็ควรที่จะนำไปลวกไปต้มให้สุกนะคะ แล้วก็ค่อยมารับประทานกัน ซึ่งนะคะก็จะมีผลทำให้ ปริมาณของโพแทสเซียมของในร่างกายเราไม่เกินนะคะ แปด ฟอสฟอรัส อันนี้ตัวร้ายเลย ซึ่งใครหลายๆคนไม่รู้เลยว่าฟอสฟอรัสเนี่ยบางทีอยู่ในอาหาร ที่เรารับประทานกันทุกวันแล้วมันเป็นอาหารที่เราชอบด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเข้าไปดูแลและเจาะลึกให้ดีๆ อะไรที่มันเป็นส่วนผสมเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องหรือเอ่อเป็นสารอาหารประเภทนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เก้า กรดยูริก กรดยูริกเนี่ยนะคะ แนะนำว่าควรที่จะเป็นอาหารที่ไขมันต่ำนะคะ เพราะว่าอาหารไขมันสูงเนี่ยทำให้กรดยูริกนั้นขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะได้ไม่ดี ทำให้กรดยูริกนั้นคั่งอยู่ในร่างกาย สิบ เครื่องเทศ เวลาเรานึกถึงเครื่องเทศใช่ไหมคะ เครื่องเทศก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เรานั้นน่ะบางเป็นข้อห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคไต แต่ประเด็นก็คืออาหารที่มีส่วนผสมที่เป็นเครื่องเทศก็มักจะอร่อย แล้วก็ให้รสชาติ แต่ก็ทานได้นะคะ แต่ว่าเราก็ควรจะทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็อะไรที่ไม่ควรทานก็ไม่ต้องไปทาน แต่อะไรที่ทานได้ก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ สิบเอ็ด น้ำ ก็แนะนำว่าน้ำเป็นน้ำเปล่าดีที่สุด อย่าลืมว่าน้ำเปล่าน้ำเนี่ยเราจะต้องไปหักทอนจากน้ำอื่นๆด้วย เช่นบางทีเราอยากทานข้าวต้ม อยากทานเอ่อเป็นซุปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหักทอนซึ่งมันก็ยุ่งยุ่งยาก เพราะนั้นอะไรเลี่ยงได้เราก็เลี่ยง ซึ่งในรายละเอียดเจาะลึกลงไปพี่เจี๊ยบจะมีคลิปแต่ละตัวนะคะ เจาะลึกพยายามเอ่อยังไงก็กดติดตามกัน อย่าลืมว่าท้ายคลิปพี่เจี๊ยบมีสารอาหารดีๆ ที่แนะนำถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามไลน์ ไอ ดี ที่พี่เจี๊ยบให้ไว้นี้นะคะ พี่เจี๊ยบขอบคุณมากที่ติดตามกัน และพี่เจี๊ยบจะนำเสนอข้อมูลดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ